สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้คือผมจะบอกว่าผมเล่นจนผ่าน mission ที่มันจับเวลาไปเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ แล้วก็ผมลืมอัดคลิป <laughs> แต่ตอนนี้เรากลับมาต่อเพื่อมาตามหาเจ้ามาแชลนะฮะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะมันตัดออกมาจากตรงนั้นนิดเดียวคือมีแค่ฉากบู๊แต่มันไม่มีอะไรมากฮะ โอเค หลังจากนี้เราก็จะลุยกันต่อเราใกล้ถึงมาแชลเต็มที่แล้วฮะ โอเค ขออภัยด้วยจริงๆฮะที่ผมลืมกดอัด <laughs> อย่างเศร้า โอเค เรากลับมากันอีกครั้งนะ ครั้งนี้เราห่างหายกันไปพักหนึ่งฝีมือก็เลยตกนิดหน่อยนะฮะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แล้วโอเค ตรงนี้แหละเป็นฉากบู๊ที่ผมตายไปรอบที่แล้ว โอเค นี่เปิดฉากด้วยการปาระเบิดไปเลยจ้า ผมไม่รู้นะว่าพลังของเจ้าไอ้ลูกตั้มตุ้ยเนี่ยมันทำอะไรได้ แต่ มันเหมาะกับการถูกยิงมาก <laughs> โอเค เกมนี้ผมรู้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเราไปอยู่ใน จุดที่ผิดที่ผิดทางอะเราก็จะมีโอกาสตายสูงมาก แต่ถ้าอยู่ถูกที่ก็ไม่มีปัญหา โอ้พลังพลังพลัง โอ้โห กะจะวิ่งไวไปนะ อันแน่ อันแน่ เดี๋ยวนี้เขามีการจุก เดี๋ยวนี้เขามีการจุกครับทุกคน โอเค ถ้าเราวิ่งถูกที่ถูกทางแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาฮะ เราก็จะไม่ตาย ถ้าเกิดวิ่งผิดที่ผิดทางเท่านั้นแหละ บอกเลย ว่า มันระเบิดจ้า อะไรของกูวะเนี่ย โอ้โห ขอโทษครับพี่ครับ ผมไม่เห็น โอ้โห ความมือสั่นนี้ แล้วปลาอะไรวะนะ อะไรดิวะเนี่ยเดี๋ยวตั้งหลักแป๊บ มาใกล้ขนาดนี้ขอสัก ทีไหมฮะ ไม่โดนเหรอ ระยะไกลไปเหรอ แต่ตัวเนี้ยโดนเน้นๆผมอันแน่ผมจะบอกว่าเจ้า RPG ตอนนี้มันติดตามได้แล้วด้วยนะ โอ้โห นี่ตัว RPG ฮะ ต่อหน้าต่อตา ปกติ RPG มันจะไม่ติดตามนะดูดิ ขนาดผมหลบขนาดนี้มันยังโดนอ่ะ เอาไป <laughs> แพ็คคู่ ไปแพ็คคู่ โอเค กระถางต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้ ระเบิด เอาเวน ผมลืมชื่อเจ้าตัวยิงระเบิดได้แล้วมันมีชื่ออยู่ ชื่ออเวจีหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เรื่อยละไปเรื่อยแล้วผมพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้ มันสามารถยิงระเบิดได้สูงสุดรู้สึกว่าจะ3ลูก เออหือแล้วระเบิดมันค่อนข้างที่จะไกลฮะเราจะต้องหลบให้ดี ถ้าหลบไม่ดีนี่ก็ มีเจ็บ โอ้โห แต่ว่ามันก็ข้อเสียคือมันช้าฮะ ระวังเก้าอี้ข้างหลัง <laughs> โอ้โหระยะนี้เลยเหรอระยะนี้เลยเหรอตาเอง มือไม้สั่นไปหมด นี่ปาระเบิดคืนฮะ ไม่ได้ตั้งใจบอกเลยว่าฟลุก อ๋อ โอเค น่าจะหมด อะไรเต็มอีกแล้วเหรอ เวปพอนเต็มฮะ อุ๊ยเจอพอดีเลย เดี๋ยวเราครับ ของกันก่อนเลยแล้วกันฮะ <sighs> อุ้ยสมอง ไหล ใครพูดอะไรอย่าเพิ่งพูด เราทำทุกอย่างเพื่อจะได้ไปเก็บของ ก็ยังเก็บไม่ได้อะ Weapon Mod Full เสียงอย่ากรีดกราดสิครับ ช่างมันไว้ก่อน โอ้โหเสียงมันหลอนกว่าทุกทีนะ ดูดิ มันเริ่มเป็นเสียงสัตว์แล้วมันไม่ใช่เสียงคนแล้วอ่ะ อันนี้คือ mission ใหม่ฮะ เกี่ยวกับ power X-ray light box เราไม่ถึงสักทีเนี่ยมาแชลเนี่ยมาแชลเนี่ยฮะ อยู่ใกล้ๆนี้ด้วย เพื่อเราจะได้พลังใหม่ครับผมขออนุญาตไปก่อนนะฮะ น่าจะเป็นประตูด้านนู้น โอ้โหผมเกลียดเสียงมากเลยฮะ ถูกมือไร่ ถูกต้องเอ๋ ยืนทำอะไรกันครับ
I see it.
ฉัน เห็นมัน
Another object of power? They're just standing there,
power of object object of power ชิ้นอื่น
mesmerized by it.
มันอยู่ข้างหน้านี้เอง นี่ไง ไม่ใช่แล้ว คือตอนนี้ผมเล่นมาเกือบ2 ชั่วโมงนะ พูดจนเจ็บคอแล้ว <laughs> ตรงนี้เหรอ power of object object of power แล้วเราจะไปถึงมันได้ยังไงฮะ ใครก็ได้บอกผมที Object of power เฮ้ย ฉันละนาย นายเจ้าพวก วิทยาศาสตร์พวกนี้จริงๆเลย สวัสดีครับ เอ๋ เราแค่กดมั่วๆก็น่าจะได้มั้ง เอ๋ เอ้า เติมก็ยังล็อกอยู่ เอาใหม่ อันนี้ซ้ายยังล็อกใช่ไหม เดี๋ยวเราไปข้างบน เอ๋ ขวา เอ๋ น่ายากไม่น่ายาก ทุกคนไม่น่ายาก ผมชักรำคาญเสียงมาแล้ว เดี๋ยวกันนะ มีอะไรบอกใบ้เราหน่อยไหม เอ๋ เดี๋ยวนี่ทุกคน หน้าตามันจะต้องเป็นอย่างนี้ เจอสักทีฮะ เป็นกรอบแล้วข้างบนเต็ม เอาใหม่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 โอเค แค่นี้เอง แค่นี้เอง ทุกคน เราเข้ามาจากตรงนี้แล้ว ผมว่าผมกลัวเจ้าพวกตัวพวกนี้มัน จะขยับจริงๆเลย เอาแล้วนะ เย้ น่าจะเป็นพลังใหม่อีกแน่นอนครับทุกคน ครั้งนี้ เรากลับมาที่ Black Pyramid อีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอเค เดี๋ยว Garden Copy NPC คืออะไร หวังว่าคงไม่ต้องสู้ใช่ไหม เพราะเรารู้สึกว่าเรายิงมันไม่ได้นะ ยิงไม่ได้เลย แต่มีหลอดเลือดฮะ ตัวนี้ยิงได้อยู่ ตัวไหนยิงได้เนี่ย กด F เหรอ คืออะไรกด F อ๋อ กว่าจะได้พวกมานี่แทบเจียนตาย ก็ยิงไม่ได้อยู่ดีต้องใช้เจ้าพวกกันนี้ฮะ โอเคล้มแล้วล้มแล้วตอนนี้แหละ พลังใหม่ฮะ สกิดจด <laughs> นั้นอยู่ตรงนั้น คือเจ้าตัวนั้นนะ เราไม่สามารถ โอเค เราไม่สามารถที่จะยิงเจ้าไอหุ่นทองนั้นได้ฮะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัวนี้ ตัวหุ่นสีเทาเป็นตัวจัดการฮะโอ้โหเราใกล้ตายแล้วทุกคน และเราต้องค่อนข้างที่จะแอบนิดหนึ่งนะไม่งั้นเราจะโดนความเสียหาย อย่างล้นเหลือแน่นอนบอกได้คำเดียว โอเคเก็บเลือดมานิด โอ้ แล้ว ทำไมเพื่อนเราไม่ช่วย มีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างในตอนนี้ โอเคอย่ายิง โอ้โหผมโดนไอ้โกลเด้นยิงอ่ะ โอเคผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เป็น Shelter น่าจะ เห็นผลซะมากกว่า ไม่วะ แรงไป Shelter แรงไปแล้วเราก็จะตายแล้วด้วยแล้วมันยิงมาจากตรงไหนตาย หมายถึงหุ่นกระป๋องตัวทองอะ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ คือเราต้องเข้าใกล้ระยะไหนอะคือบางทีเข้าใกล้ไปมันก็ไม่ work ว่ะตายเหลือเกินแล้วกูจะตาย นี่ไง แต่พอเราอ้อมมามันก็ไม่โผล่ว่ะ โอเค แล้วไปโผล่อะไรทางนั้นวะน่ะ ตกใจมาไวเหลือเกิน อ๋อนี่ไงเราใช้พลังแล้วเราก็สามารถเดินไกลๆได้ แต่เราอย่างแรกคือเราจะต้องเข้าใกล้ไปก่อนฮะ เจอแล้วตัวนั้น โอเค โอเคแล้วเราก็ถอยได้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ตก โอเคขอบคุณที่มัน เป็นในนี้เราก็เลยยังรอดฮะ ถ้าเกิดเป็นในชีวิตจริงนี่เราคงมองเท่งไปแล้ว โอเค โอเค กด F แล้วเคลื่อนไหวยากมาก มันไม่เหมาะที่จะมาอยู่ปุ่ม F ฮะ มันทำให้เราเคลื่อนไหวยากสุดสุดและเจ้าตัวทองมาเราต้องหลบก่อนนะ เพราะว่าเจ้าตัวทองนี้ค่อนข้างที่จะแสบ อันนี้ลงมาลงมากุ๊ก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  อีกทีนึงเอาเกินไปวะ ใกล้ตายแล้วเจ้าตัวทอง อีกนิดเดียว ทนอีกนิดเดียว แล้วเจ้าตัวทองไม่มีนกต่อแล้ว โอเค ยิงอีกทีนึงอีกทีนึงอีก โอเค ค่อนข้างใช้งานยากมาก มีโอกาสที่เราจะเสียเลือดเยอะมาก โอเคเจออีกตัวนึงแล้ว เนี่ยมัน เนี่ยเราควบคุมการเคลื่อนที่ยากมากเลยนะบอกเลย ผมจะลองปาดูว่าทีเดียวน่าจะตายนะ โอเค เคลียร์สักที อย่างเหนื่อย โอเคได้พลังใหม่ฮะ ซึ่งเป็นพลังที่ดู เฮ้ยมันไม่ไร้ประโยชน์มันจะมีประโยชน์สำหรับเจ้าตัวที่มันถึกๆที่มันโหดๆนะ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้กับตัวที่มันไม่โหดก็เท่านั้นแหละฮะ โอเค อ้าว อ้าว
Their brains were fried when I took over the object.
เจสซี่อย่าเพิ่งไปสนใจ object เจ้าพวกกันนี้มันล้มได้ยังไง <laughs> เรากลับไปสู่ภารกิจหลักของเราต่อฮะ โอเคมาแชลอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะ คือผมจะบอกว่าเจ้าเสียง The Hiss อะ มัน เกินหน้าเกินตาขึ้นทุกวันฮะทุกคน มันส่งเสียงได้น่ารำคาญมาก มันเป็นเสียงเหมือนเสียงสัตว์แล้วอะตอนเนี้ย เดี๋ยวทุกคนก็จะได้ยิน ตอนนี้ยังไม่ได้ยินหรอกฮะ แต่เดี๋ยวได้ยินแล้วจะแบบ เกินไป เกินไปบางที เป้าหมายใหม่อีกแล้ว เรา <sighs> จะถึงไม่ได้มาแชล ต้องไปที่ Major ต้องภารกิจ Exclusive Major Target อีกแล้ว Pneumatic ผมเริ่มรำคาญแล้วนะ บางทีมันก็เยอะไปว่ะ Pneumatic Pneumatic คือตรงไหน เดี๋ยว up ability กันฮะ ลืม <laughs> อย่างนี้ไง เราจะต้องไปที่ Pneumatic Pneumatic คืออะไรวะ <sighs> กลับไปอีกแล้วเอ้ยยังเหนื่อยเลยครัชทุกคน คือมาแชลอยู่ตรงหน้าแล้วทุกคนผมเริ่มรำคาญระบบ quest ที่มันแบบเด้งเข้ามาแล้วก็มาจำกัดเวลาเราเนี่ย คือมาแชลอยู่ตรงหน้าแล้ว ผมเจอไป3 mission แล้วนะ กว่าที่จะถึงมาแชลเนี่ย แล้วก็เลี้ยวทางนี้ อ๋อ นี่ไง Pneumatic โอ้ ตอนรับกันดีเหลือเกิน ตอนรับกัน ดีแล้วโอ้โหถึกจังวะ ไม่ถึกขนาดนั้นนะ ตรงไหนอีก โอเคมาเป็นพวกเราซะ เฮ้ยนาน นานกว่าในพีระมิดอะ โอเค อย่างน้อยเรามีเจ้าตัวนี้เป็นนกต่อมันก็ค่อนข้างที่จะ work ระดับหนึ่งนะ โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โหพัสดุฮะส่งเองยิ่งกว่าเคอรี่แล้วจังหวะเนี้ย เหนื่อย แท็บไม่ลั่นระเบิด อือหือ ผมโดนต้อนไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ เกมบ้าอะไรวะเนี่ย ลูกกระเบะ ลูกกระเบะส่งพลังมาเดี๋ยวผมแอบ คือผมไม่สามารถมองทางอื่นได้ด้วยเวลาที่ใช้พลังเนี้ย โอเค ต้องฆ่าฮะ บางทีมันถึกไป มันก็ยากเป็นเรื่องยากที่เราจะเลี้ยงเอาไว้ มันอันตรายเกินฮะ คือแค่เวล2ทำไมมันโหดขนาดนี้เดี๋ยว ก่อนนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน เอาเลือดออกฮะแล้วก็ <laughs> เอาเลือดออก เอาเลือดออกเป็น energy ใส่เข้ามาแล้วกัน โอ้โหใกล้ เกินกว่าที่จะพูด ไข่ดำๆมาสิจ๊ะF ได้ไหม F ไม่ได้ F ไม่ได้อดสั่งของ โอเค ยังไม่จบอีกเหรอเขาเคลียร์ mission กันไปแล้วเพื่อนเขาไปกันหมดแล้วอยู่ทำไม อะไรเต็มอีก Personal Mod เต็มอีกแล้วเหรอ โอเค ของเต็มเลยนะแต่ว่า เก็บไม่ได้สักชิ้น <laughs> ไปเท่าที่มีแล้วกันนะทุกคน โอ้โหมันให้เราวับไปวับมา ไปอีกนิดเดียวมาแชร์อยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนหวังว่าจะไม่มีอะไรมาขัดเราอีกนะ คือผมรู้สึกว่า side mission มันไม่ได้มีอะไรมากอะทำให้เราหงุดหงิดเสียเวลาเหมือนยืดตัวเกมเฉยๆ ดู mission หลักอีกรอบ รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว
Marshall, can you hear me?
มาแชล ได้ยินฉันไหม
I can hear you.
ใช่ฉันได้ยินเธอ คือใคร
My name is Jesse Faden.
ฉันคือ เจสซี่
I'm coming to help.
ฉันมาเพื่อช่วย
Hold on.
ฟาเดน
I'm setting the elevator for you. We need to talk.
เราต้องการที่จะคุย
She's got that right.
ใช่เธอพูดถูกแล้ว
More of you?
โอ้ เอาอีกแล้วนะเยอะไปนะเยอะไปนะ โอ้ยังได้อยู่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 ยังได้ ยังได้อยู่เปล่าวะ โอ้ เกินเรื่องเกินเรื่องแล้วจะพวกกันนี้ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ ผมไม่เล็งแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> เอ้ย โอ้ย ไม่ทันได้แปลเลยเจสซี่พูดอะไร ตรงนี้เป็นลิฟต์ โอเค คือความจริงมันไม่ได้ให้เราสู้เว้ยแต่เราดันไปสู้ เอา อันนี้ลิฟต์ทำงานอยู่ปะครัช โอเค <sighs> พวกเห รอ
Welcome to the party, ma'am.
นี่เหรอมาเชลอยู่ข้างล่างนี่เหรอ
Marshall is right down the hall.
ยังไม่ถึงอีกเหรอ ข้างหน้านี่เอง โอ้ เราต้อง save <laughs> เป็นเรื่องแล้วผมว่าถ้าต้อง save อย่างเงี้ย ไป มาแชร์อยู่ข้างหน้านี่เองทุกคน ไป อันแน่มุมกล้อง ปรับให้เราซะ ด้วย
There you are. I was starting to worry.
เออ มาคุยเหอะไม่ไหวแล้ว กว่าจะเจอ เอ๊ะเสียหรือ เปล่าไม่ใช่แล้วยินดีกับตำแหน่งของเธอด้วยนะ
Congratulations on your appointment, Director Faden.
Director Faden
I'm Helen Marshall,
Helen Marshall
head of Bureau Operations.
เป็นหัวหน้าของที่นี่
Zachariah's dead then,
หลังจากที่ซากา ไลท์ได้เสีย
and I assume you found his gun.
ชีวิตฉันก็ได้รับผิดชอบ ปืนที่เธอเจอ
Just call me Jesse.
เรียกฉันว่าเจส ซี่
Trench told me to find you. He said you could help.
เชสบอกให้ฉันมาหาคุณเพื่อ ช่วย
And he told you this through the hotline. Makes sense.
เป็น คำจากฮอตไลน์เหรอ
None of this fazes her?
เจ้าปืนนี่มันไม่ได้รบกวนเธอเลยเหรอ
Really?
จริงปะเนี่ย
Here's the situation.
สถานการณ์ที่นี่
Darling created the HRAs in a lab nearby.
ดาร์ลิงเคยได้สร้าง HRA
We need more if we're going to survive this attack.
Lab ไว้ใกล้ๆนี่ พวกเรา ต้องการคนเพิ่มเพื่อไปจู่โจม
My Rangers can't secure the lab alone, not against those things.
มัน ลำพังแค่มือปืนของฉันมันไม่เพียงพอ
We need more firepower.
เราต้องการ
At least she seems to know what's going on here.
อาวุธ มากกว่านี้ อย่างน้อยที่สุดก็ดูเหมือนเธอ จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้
She could know about Dylan.
เขาจะต้องรู้เกี่ยวกับ
I can clear out the hiss.
ไดแลน
I'll be your firepower.
ฉันสามารถจัดการเดอะฮิตได้ฉันจะเป็นกำลังพลให้เธอเอง
That's a good answer.
Is she testing me?
นั่นเป็นคำ ตอบที่ดี เขากำลังจะ ทดสอบฉันเหรอ
Darling has systems in place to protect his labs.
ดาร์ลิงได้ใช้ระบบ ป้องกันแลบไว้
This should help you get past them.
แล้ว สิ่งนี้จะ ช่วยให้ พวกเราผ่านไปได้
We'll talk more after you clear out the hiss.
เราค่อยคุยกันหลังจากที่เคลียร์ The Hiss ได้สำเร็จ
Rangers, let her through.
พวกมือปืน พาเธอไป
We'll have to lock the door behind you.
โอ้
Sorry, but we can't risk a breach.
โห ขอบคุณฮะ ครั้งนี้เราจะมีผู้ช่วยตามคอย cover อยู่ด้านหลังฮะ
As if you can find anything in this place.
โอเค เดี๋ยวในที่สุดเราเจอมาแชลแล้วแต่เรายังไม่ทันได้ถามเลยก็ใช้งานเราอีกแล้วเหมือนทุกคนที่นี่ทำตัวยุ่งกันตลอดเลยฮะ
Darling sure found enough places to hide. Bureau's got labs everywhere.
โอเค ภารกิจต่อไปนะ เราจะต้องไปที่ HRA Lab ฮะ เพื่อแอบไปหา Darling ไม่แอบหาตรงๆนี่แหละ เราจะต้องเจอ Darling ฮะ เขามีเรื่องให้เราช่วยอีกแล้ว โอเค ไว้ใน part หน้าแล้วกันเดี๋ยวผมจะมานะฮะ สำหรับ part นี้ก็ขอไว้แค่นี้
Ambush.
และเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า
Guess we never thought we'd be fighting.
บ๊ายบายจ้ะ